กว่าจะเป็นสะใภ้เจ้า เส้นทางสู่ราชตระกูล ขึ้นชื่อว่าสะใภ้แล้วล่ะก็เราก็คงจะคุ้นชินคำพูดแบบชาวบ้านชาวบ้านทั่วไปนะครับว่าแม่ผัวลูกสะใภ้ ซึ่งนั่นก็อาจจะสะท้อนให้เรามองเห็นได้นะครับว่าในสังคมไทยของเราเนี่ยสองสถานะที่ดูเหมือนจะมีผลต่อกันในหลายแง่มุมเนี่ยก็คือสถานะของแม่ผัวและก็ลูกสะใภ้นี่แหละครับ ยิ่งถ้าเราพูดถึงสะใภ้ของเจ้านาย หรือที่เราเรียกว่าสะใภ้เจ้าด้วยแล้วเนี่ย ในยุคสมัยย้อนไปเมื่อร้อยกว่าปีก่อนเนี่ยความเป็นไปก็ยิ่งมีทั้งกฎเกณฑ์มุมมองที่อาจจะมากมายเกินกว่าที่สะใภ้ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาทั่วไปเนี่ยจะเป็นได้พอสมควรแหละครับ แล้วเส้นทางของสะใภ้เจ้าเหล่านั้นเนี่ยเป็นยังไง รูปแบบการเข้าสู่ความเป็นสะใภ้ของเจ้านาย โดยเฉพาะเจ้านายในระดับเจ้าฟ้านั้นน่ะมีเรื่องราวของแต่ละพระองค์ที่น่าสนใจยังไง วันนี้ผมจะเอามาเล่าให้ฟังครับ ยินดีต้อนรับสู่คนติดเล่า Podcast กับผมปิงปองนะครับ พบกันได้ทาง YouTube Channel ของคนติดเล่า Podcast ครับ Facebook และก็ TikTok ในชื่อคนติดเล่าครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กรุณากด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนครับ กดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยครับ และถ้าจะสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ช่องประวัติศาสตร์เล็กๆช่องนี้ก็สามารถสนับสนุนได้นะครับ ด้วยการกดขอบคุณหรือว่า Super Thanks ทางหน้า YouTube ได้ครับ เพื่อให้คอนเทนต์ประวัติศาสตร์เล็กๆนี้จะยังมีลมหายใจต่อไปครับ ขอบพระคุณมากครับ ข้อมูลในวันนี้นี่ได้จากบทความจากหลายๆท่านนะครับ เช่นของคุณสันสนีวีระสินชัย ของคุณสุทธาสินี จิตรกรรมไทยเจียนจันพงศ์นะครับ แล้วก็คุณวีรยุทธ์ปีสาลีครับ รวมถึงบทความจากอีกหลายๆที่ด้วยกันครับ คุณผู้ฟังครับ การเป็นพระราชโอรสในพระเจ้าแผ่นดินเนี่ย โดยเฉพาะชั้นเจ้าฟ้าเนี่ย ซึ่งทรงมีสิทธิ์ในการเป็นองค์รัชทายาทลำดับต้นๆ ทำให้เมื่อทรงเจริญวัยขึ้นเนี่ย พระมารดาซึ่งทรงเป็นพระภรยาเจ้าในพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลนั้นๆเนี่ย ต้องทรงพิจารณาสตรีครับ ที่จะมาเป็นพระสุนิสา หรือว่าเป็นสะใภ้เนี่ย อย่างรอบคอบทีเดียวครับ แล้วในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระภรยาเจ้าเนี่ยทรงใช้เกณฑ์อะไรในการคัดเลือกพระสะใภ้ในรัชกาลที่ห้านะครับ เรื่องนี้คุณวีรยุทธ์ปีสาลีเนี่ยเล่าประเด็นนี้ไว้ในบทความที่ชื่อว่าสะใภ้เจ้าจากสตรีสามัญสู่สายสัมพันธ์แห่งราชตระกูลครับ อยู่ในศิลปวัฒนธรรมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ เล่าเอาไว้แบบนี้ครับบอกว่าการเลือกสะใภ้เจ้าหรือว่าการเลือกคู่ครองให้กับพระราชโอรสเนี่ย เป็นเรื่องที่ทำเป็นปกติ ในหมู่พระมเหสีในรัชกาลที่ห้านะครับ ดังที่พระนางเจ้าสุขุมานมารสี พระอัครราชเทวีเนี่ยทรงมีลายพระหัตถ์ครับถึงพระโอรสของพระองค์ก็คือสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์นะครับ ในตอนหนึ่งเนี่ยทรงบอกอย่างนี้ครับบอกว่า เกือบจะบอกได้ว่าจะนึกพูดอะไรไม่สนุกเหมือนคิดจะมีบ้านเรือน มีลูกสะใภ้ มีหลาน แต่เรื่องหาเมียให้ลูกนี้ แต่แม่ดูดูมาถึงสามปีสี่ปีเข้านี่แล้ว ยังไม่เหมาะใจเลย จนต้องร้องว่าลูกสะใภ้แม่มันยังไม่เกิด ที่เป็นแบบนี้เนื่องจากว่าพระนางเจ้าสุขุมานมารสีเนี่ยทรงมีพระโอรสเพียงพระองค์เดียวนะครับ และก็เป็นถึงสมเด็จเจ้าฟ้าด้วย ก็จึงทรงพิถีพิถันครับในการสรรหาพระสุนิสาหรือว่าลูกสะใภ้เนี่ยเป็นพิเศษครับ เพื่อที่จะให้ได้สะใภ้ที่มีพระจริยวัตรอุปนิสัยใจคองดงาม และก็สมฐานะสมพระเกียรติกับชาติตระกูลครับ ดังนั้นก็จึงทรงพิจารณาเลยไปถึงบิดามารดาของฝ่ายหญิงด้วยนะครับ เรื่องนี้ทรงปรารภเอาไว้แบบนี้ครับ บอกว่าเพราะใจแม่ที่นึกจะเลือก เดี๋ยวนี้ไม่แต่เลือกตัวผู้หญิงให้ดีสารพัด เหมือนดังเช่นที่ลูกกล่าวแล้ว มันเลือกเลยไปถึงตัวพ่อตาแม่ยายด้วย จึงต้องหายากนัก เพราะมันขัดกันเสียดังนี้ คือถ้าตัวผู้หญิงพอเห็นว่าจะดี ก็ไปถูกพ่อตาที่ไม่ดี ถ้าท่านพวกที่อยากต้องการให้เป็นพ่อตา ก็ไม่มีลูกสาวที่ถูกใจ มันขัดกันอยู่ดังนี้เสียร่ำไป การเลือกสะใภ้เจ้าที่คู่ควรกับเจ้านาย ชั้นสมเด็จเจ้าฟ้าเนี่ยก็จึงต้องเลือกจากเจ้านายฝ่ายในนะครับ ซึ่งเป็นพระธิดาของพระบรมวงศานุวงศ์ใกล้ชิดครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะได้แก่พระธิดาของพระราชอนุชาในรัชกาลที่ห้านั่นเองล่ะครับ และก็ด้วยเหตุนี้ครับ เส้นทางสู่การเป็นพระสะใภ้ในรัชกาลที่ห้าในลักษณะแรกเนี่ยจึงเกิดจากการที่ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเลือกด้วยเห็นชอบในความเหมาะสมเท่าเทียมของชาติตระกูลและก็สถานภาพทางสังคมนะครับ ยกตัวอย่างเช่นสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถเนี่ยทรงหมายพระเนตรเจ้านายฝ่ายในที่ถูกพระราชหฤทัยเนี่ยไว้ให้เป็นคู่ครองของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอในพระองค์ครับ โดยทรงเลือกจากผู้ที่มีหม่อมมารดาเนี่ยเป็นสะใภ้หลวงหรือภรรยาเอกก่อนเป็นลำดับแรกครับคุณวิรยุทธ์เนี่ยบอกว่าในกรณีนี้ทรงหมายพระเนตรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุทธวิไลลักษณาพระธิดาองค์กลางในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจาตุรนต์รัศมีกรมพระจักรพรรดิพงศ์นะครับที่ประสูติแด่หม่อมราชวงศ์สว่างสิริวงศ์ครับซึ่งเป็นสะใภ้หลวงให้อภิเษกสมรสกับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวครับเมื่อครั้งยังทรงเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธสยามกุฎราชกุมารนะครับ พระองค์เจ้าสุทธวิไลลักษณาเนี่ยทรงเป็นที่โปรดปรานในรัชกาลที่ห้าด้วยนะครับจนพระองค์เนี่ยถึงกับทรงเคยมีพระราชปรารภไว้ว่าจะเลี้ยงหญิงกลางให้เป็นควีน และต่อมาครับตอนปลายรัชกาลที่ห้าเนี่ยก็ทรงหมายพระเนตรหม่อมเจ้าทิพรัตนประภาเทวกุลนะครับหรือว่าหญิงโอ พระธิดาในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเทววงศ์วโรปการกับหม่อมใหญ่เทวกุลครับไว้ให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธสยามกุฎราชกุมารเช่นกันครับ เรื่องนี้รัชกาลที่หกทรงมีพระราชบันทึกเอาไว้นะครับบอกว่าส่วนหญิงโอนั้นฉันยังมิได้เคยรู้จักมักคุ้น และในเวลานั้นนึกไม่ออกด้วยซ้ำว่าหน้าตารูปร่างเป็นอย่างไร ทั้งคุณสมบัติก็ไม่ปรากฏว่ามีอย่างไร นอกจากที่เป็นลูกเสด็จลุงกับแม่ใหญ่ ในวงเล็บในรัชกาลที่หกทรงบันทึกว่าพวกลูกเมียน้อยของเสด็จลุงนั้นเสด็จแม่ท่านทรงตัดเอาออกนอกประเด็นหมด ก็เพราะว่าหากไม่ใช่เจ้านายฝ่ายในที่เกิดจากพระยาเอกแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นเจ้านายฝ่ายในที่เป็นข้าราชสำนักในพระองค์ที่ทรงสนิทเสน่หาครับและก็ได้รับการอบรมกริยามารยาทมาเป็นอย่างดีนะครับเช่นทรงหมายพระเนตรหม่อมเจ้าอุไรวันทองใหญ่ครับซึ่งเป็นพระธิดาองค์โตในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมกับหม่อมจันนะครับไว้ให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถครับ รวมทั้งทรงหมายพระเนตรหม่อมเจ้าปลื้มจิตจิตรพงศ์นะครับพระธิดาองค์ใหญ่ ในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์กับหม่อมราชวงศ์ปลื้มสิริวงศ์ไว้ให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าอัสดางเดชาวุธกรมหลวงนครราชสีมาเป็นต้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับเราก็ทราบกันดีว่าทั้งสมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถและก็สมเด็จเจ้าฟ้าอัสดางเดชาวุธเนี่ยต่างก็ทรงเลือกคู่ครองด้วยพระองค์เองนะครับ โดยพระองค์แรกเนี่ยทรงสมรสกับสตรีชาวรัสเซียซึ่งต่อมาก็คือหม่อมแคทเธอรีนครับส่วนพระองค์ที่สองคือเจ้าฟ้าอัสดางเดชาวุธเนี่ยทรงสมรสกับสตรีสามัญชนนะครับผู้ซึ่งเป็นนางรำซึ่งต่อมาก็คือหม่อมแพ้วครับ รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยมีสะใภ้เจ้านะครับทั้งที่เป็นสตรีชาวไทยและสตรีชาวต่างชาติอยู่ค่อนข้างมากครับ แต่หากจะจำเพาะเจาะว่าเป็นพระสะใภ้หลวงเนี่ยก็ถือว่ามีจำนวนน้อยนะครับ แล้วพระสะใภ้หลวงสมัยรัชกาลที่ห้าที่ทรงเป็นเจ้านายเนี่ยมีกี่พระองค์และก็พระองค์ใดบ้างเนี่ย ก่อนจะไปถึงเรื่องนี้เรามาดูความแตกต่างระหว่างสะใภ้เจ้ากับพระสะใภ้หลวงกันก่อนนะครับ สะใภ้เจ้าก็คือสตรีที่เป็นเชื้อพระวงศ์หรือสตรีสามัญชนทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติที่สมรสกับเจ้านายตั้งแต่ลำดับชั้นหม่อมเจ้าขึ้นไปครับ ส่วนพระสะใภ้หลวงก็คือสะใภ้เจ้าที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าฝ่ายในครับซึ่งเป็นได้ทั้งสตรีชาวไทยและชาวต่างชาติหากไม่ได้รับพระราชทานก็จะไม่สามารถดำรงสถานะพระสะใภ้หลวงได้นะครับ เช่นหม่อมแคทรีน พระชายาในเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถครับ ที่ในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยมีสถานะเป็นสะใภ้เจ้าตลอดรัชกาลนะครับ แต่เมื่อเข้าสู่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุติยจุลจอมเกล้าฝ่ายในครับ หม่อมแคทเธอรีนก็จึงมีสถานะเป็นพระสะใภ้หลวงในที่สุดล่ะครับ พระสะใภ้หลวงในรัชกาลที่ห้าเนี่ยมีจำนวนน้อยครับ มีด้วยกันแค่สิบพระองค์เท่านั้น ก็คือ หนึ่ง พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอรพัฒน์ประภัย พระชายาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าระพีพัฒนศักดิ์ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ครับ พระองค์ที่สองคือหม่อมเจ้าประวาสสวัสดีโสนกุลนะครับ พระชายาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจิรประวัติวรเดช กรมหลวงนครชัยศรีสุรเดชครับ พระองค์ที่สามคือหม่อมเจ้าสุมนมานโสนกุลครับ พระชายาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจิรประวัติวรเดช กรมหลวงนครชัยศรีสุรเดชครับ พระองค์ที่สี่คือหม่อมเจ้าอับสรสมานเทวกุล พระชายาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้ากิติยากรวรลักษณ์ กรมพระจันทบุรีนฤนาถครับ พระองค์ที่ห้าคือพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าทิพยสัมพันธ์ ซึ่งเดิมก็คือหม่อมเจ้าทิพยสัมพันธ์ภานุพันธ์นะครับ พระชายาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับ พระองค์ที่หกคือหม่อมเจ้าประสงค์สมชัยยันครับ พระชายาในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิจครับ พระองค์ที่เจ็ดคือหม่อมเจ้าวันวิไลกรีดากรนะครับ พระชายาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเพ็ญพัฒนพงศ์ กรมหมื่นพิชัยมหินทโรดมครับ พระองค์ที่แปดคือพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเฉลิมเขตมงคล พระชายาในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ายุคนทิคัมพร กรมหลวงลพบุรีราเมศครับ พระองค์ที่เก้าคือหม่อมเจ้าพร้อมเพราพันธ์ดิศกุล พระชายาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าวุฒิชัยเฉลิมลาภ กรมหลวงสิงหวิกรมเกรียงไกรนะครับ และพระองค์ที่สิบคือพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าประภาวสิทธินฤมล พระชายาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าบุรฉัตรชัยยากร กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินครับ ทั้งสิบพระองค์เนี่ยมีข้อน่าสังเกตนะครับ ก็คือพระสะใภ้หลวงในยุครัชกาลที่ห้าทุกพระองค์เนี่ยทรงเป็นพระธิดาของพระราชอนุชาในรัชกาลที่ห้า ก็คือเป็นหลานรัชกาลที่ห้านะครับ เนื่องจากว่าพระองค์เนี่ยไม่โปรดให้พระราชโอรสเนี่ยทรงอภิเษกสมรสกับพระกนิษฐาต่างพระมารดา แบบที่พระองค์ทรงเคยกระทำนะครับ โดยทรงเห็นว่าเป็นธรรมเนียมที่ดูจะล้าสมัยไปแล้วนะครับ คุณผู้ฟังครับ การเลือกคู่ครองเนี่ยนอกจากต้องมีความรักเป็นองค์ประกอบสำคัญแล้วเนี่ย หลายครั้งก็ยังต้องพิจารณาถึงความเหมาะสมนะครับ โดยเฉพาะคู่ครองของพระราชโอรสในรัชกาลที่ห้า ที่หลายพระองค์เนี่ยไม่ได้ทรงเลือกคู่ครองเองนะครับ แต่ทว่าก็มีบางพระองค์ครับ ที่ทรงเลือกคู่ครองโดยพระองค์เอง และก็ทรงใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขด้วยนะครับ คู่ครองของพระราชโอรสในรัชกาลที่ห้าที่แต่ละพระองค์ทรงเลือกเอง นอกจากเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถเนี่ยซึ่งเป็นพระราชโอรสของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ประสูติแด่สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถเนี่ยที่ทรงสมรสกับสตรีชาวรัสเซียด้วยความรักแล้วเนี่ยก็ยังมีพระราชโอรสในรัชกาลที่ห้าอีกอย่างน้อยสี่พระองค์นะครับที่ทรงเลือกคู่ครองด้วยพระองค์เองครับ พระองค์แรกก็คือพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ เมื่อยังทรงเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชตอนนั้นพระองค์เสด็จกลับจากอังกฤษครับเพื่อมาถวายพระเพลิงพระบรมศพของสมเด็จพระบรมชนกนาถก็คือรัชกาลที่ห้านะครับ ในครั้งนั้นทรงพอพระทัยหม่อมเจ้าหญิงพิไลเลขาดิศกุลนะครับพระธิดาในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพครับจึงกราบทูลขอต่อสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถนะครับซึ่งทรงเป็นสมเด็จพระบรมราชชนนีเนี่ยให้ทรงมั่นหมายไว้ก่อนครับ และก็เมื่อพระองค์ทรงสำเร็จการศึกษาจากอังกฤษแล้วเนี่ยก็กลับทรงพอพระทัยหม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณีนะครับซึ่งเป็นพระธิดาในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระสวัสดิวัฒน์วิสิทธิ์ครับ ในที่สุดก็จึงทรงอภิเษกสมรสกับหม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณีเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ และต่อมาเนี่ยเมื่อสมเด็จเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชขึ้นครองราชสมบัติเป็นรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยก็ทรงสถาปนาหม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณีเนี่ยขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ครับ อีกพระองค์หนึ่งก็คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิตครับซึ่งเป็นพระราชโอรสในรัชกาลที่ห้าที่ประสูติแด่พระนางเจ้าสุขุมานมารสีพระอัครราชเทวีนะครับ เจ้าฟ้าบริพัตรเนี่ยทรงพบรักกับหม่อมเจ้าหญิงประสงค์สมพระธิดาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นมหิศรราชหฤทัยซึ่งเป็นพระราชโอรสในรัชกาลที่สี่นะครับเมื่อครั้งเสด็จไปเที่ยวงานประจำปีครับที่วัดเบญจมบพิตรครับซึ่งงานที่วัดเบญจมบพิตรเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสถานที่ดูตัวของเจ้านายในยุคสมัยนั้นเลยนะครับ สมเด็จเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์เนี่ยจึงกราบทูลพระนางเจ้าสุขุมานมารสีครับให้มีการมั่นหมายไว้ก่อนครับ และเมื่อทรงสำเร็จการศึกษาจากเยอรมนีแล้วเนี่ยก็ทรงอภิเษกสมรสกับหม่อมเจ้าหญิงประสงค์สมครับมีพระโอรสและก็พระธิดาเนี่ยหลายพระองค์ทีเดียวครับ สมเด็จเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์และหม่อมเจ้าหญิงประสงค์สมเนี่ยทรงครองคู่กันอย่างยาวนานนะครับกระทั่งมีการจัดงานฉลองอภิเษกสมรส ยี่สิบห้า ปีครับเรียกว่างานรัชตวิวาหสมโภชนะครับรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยเสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมงานด้วยครับและก็ทรงมีพระราชดำรัสในงานบอกอย่างนี้นะครับว่า ในบรรดาเจ้านายพี่น้อง ทูลหม่อมชายเป็นพระองค์แรกที่ได้เลือกคู่เอง แล้วอยู่ด้วยกันมาด้วยความสุขถึง ยี่สิบห้า ปี และมีลูกที่น่ารักหลายคน ข้าพเจ้าก็ได้เลือกคู่เองเหมือนกัน แต่ไม่มีลูก จึงขอสารภาพว่ารู้สึกอิจฉาทูลหม่อมชาย ยังมีอีกครับคู่ครองของพระราชโอรสในรัชกาลที่ห้าที่ทรงเลือกด้วยพระองค์เองเนี่ย ก็คือสมเด็จพระอนุชาธิราชเจ้าฟ้าอัสดางเดชาวุธกรมหลวงนครราชสีมาครับ ซึ่งพระองค์เนี่ยประสูติแด่สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถนะครับ เจ้าฟ้าอัสดางเดชาวุธได้ทรงเลือกหม่อมแพ้วครับ ซึ่งเป็นตัวเอกในคณะละครรำส่วนพระองค์เนี่ยให้เป็นหม่อมห้ามนะครับ ซึ่งหม่อมแพ้วเนี่ยเป็นสะใภ้สามัญชนนะครับ และก็เป็นพระภรรยาเพียงคนเดียวของเจ้าฟ้าอัสดางเดชาวุธเลยครับ หม่อมแพ้วเนี่ยมีความสามารถในการรำเป็นอย่างยิ่งนะครับ กระทั่งเป็นที่ต้องพระทัยเจ้านาย ระดับเจ้าฟ้าก็คือเจ้าฟ้าอัสดางเดชาวุธละครับ แล้วหม่อมแพ้วเนี่ยก็เป็นสามัญชนไม่กี่ท่านเท่านั้นครับ ที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยโปรดเกล้าให้มีสถานะเป็นสะใภ้หลวงนะครับ ว่ากันว่าการรำของท่านเนี่ยเป็นที่ต้องพระทัยของเจ้าฟ้าอัสดางเดชาวุธกรมหลวงนครราชสีมามากนะครับ พระองค์ก็จึงทรงรับมาเป็นหม่อมครับ ซึ่งต่อมาเนี่ยรัชกาลที่หกก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์และก็ยกสถานะของหม่อมแพ้วชายาในเจ้าฟ้าอัสดางเดชาวุธขึ้นเป็นสะใภ้หลวงอย่างที่บอกนะครับ หม่อมแพ้วนี่เคยให้สัมภาษณ์เล่าถึงชีวิตเมื่อครั้งเป็นหม่อมในวังสวนกุหลาบนะครับ ปรากฏข้อมูลอยู่ในหนังสือเทิดเกียรติคุณท่านผู้หญิงแพ้วสนิทวงเสนีครับ อ้างถึงอยู่ในบทความเรื่องสะใภ้เจ้าของคุณวีรยุทธ์ปีสาลีนะครับ หม่อมแพ้วบอกอย่างนี้ครับว่าฉันได้เป็นชายาของเจ้าฟ้ากรมหลวงนครราชสีมา ฉลองพระเดชพระคุณอยู่ร่วมกันสิบปี ซึ่งเป็นที่ปรากฏแก่พระบรมราชวงศ์พระบรมวงศานุวงศ์ทั้งหลาย ฉันได้เป็นชายาของพระองค์ท่านประมาณสิบปี ฉันได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานให้และรับฉันเป็นสะใภ้หลวงคนหนึ่ง พอดีทูลกระหม่อมย้ายไปอยู่อยุธยา ฉันก็ตามไปอยู่ด้วย ชีวิตที่อยุธยาก็นับว่าสนุกดีพอสมควร เมื่อมาอยู่ที่อยุธยา ฉันชอบขี่ม้ามาก และเป็นคนที่ขี่ม้าเก่งคนหนึ่ง โดยมากเป็นวันเสาร์และอาทิตย์ ฉันชอบขี่ม้าไปภูเขาทอง วังโบราณ เวลานั้นฉันช่างมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก เพราะว่าเจ้าฟ้าอัสดางได้โปรดปรานฉันให้เป็นที่ปรากฏแก่คนทั้งหลาย จะสังเกตได้จากการที่พระองค์ออกรับแขกที่พระที่นั่งจักรีหรือมีการเลี้ยงอาหารเย็นทูลกระหม่อมก็ให้ฉันตามเสด็จไปด้วยเรียกว่าไปไหนไปด้วยกันซึ่งไม่พลัดพรากจากกัน ต่อมาชีวิตอย่างน่าอนาถของฉันก็เกิดขึ้นสืบเนื่องมาจากเจ้าฟ้าพระองค์นั้นได้ทิวงคต ตอนนั้นพระองค์ท่านพระชนได้สามสิบหกปีฉันอายุได้ยี่สิบห้าซึ่งฉันรู้สึกว่าว้าเหวและเศร้าโศกเป็นลมพับและรู้ว่าโลกนี้ช่างไม่มีอะไรแน่นอนทั้งสิ้น หม่อมแพ้วกับเจ้าฟ้าอัสดางเดชาวุธเนี่ยไม่มีบุตรด้วยกันนะครับ ท่านผู้หญิงแพ้วสนิทวงศ์เสนีหรือว่าหม่อมแพ้วเนี่ยถึงแก่อนิจกรรมเมื่ออายุเก้าสิบหกปีเลยนะครับเมื่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครับมีชีวิตอยู่ยืนยาวถึงห้าแผ่นดินเลย อีกพระองค์หนึ่งซึ่งทรงเป็นพระราชโอรสในรัชกาลที่ห้าที่ทรงเลือกคู่ครองเองเนี่ยก็คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ายุคนทิคัมพรกรมหลวงลพบุรีราเมศครับซึ่งทรงประสูติแด่พระวิมาดาเธอพระองค์เจ้าสายสวลีภิรมย์กรมพระสุทธาสินีนาถปิยมหาราชปดิวรัตดาครับที่ทรงพอพระทัยในพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมเขตมงคลนะครับซึ่งเป็นพระธิดาในสมเด็จพระราชปิตุลาบรมพงศาภิมุขเจ้าฟ้าภานุรังสีสว่างวงศ์กรมพระยาภานุพันธุวงศ์วรเดชครับซึ่งเป็นพระราชโอรสในรัชกาลที่สี่และก็ถ้าใช้ภาษาบ้านๆก็คือเป็นน้องแท้ๆของรัชกาลที่ห้าครับและก็ได้ทรงอภิเษกสมรสกันในที่สุดครับ เส้นทางสู่การเป็นสะใภ้เจ้าของแต่ละพระองค์นะไม่ธรรมดานะครับมีทั้งแบบที่แม่จัดการให้เรียกว่าเป็นไปตามทำนองคลองธรรมซึ่งเลือกกันอย่างพิถีพิถันนะครับรวมไปถึงที่เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเหล่านั้นพระราชโอรสในรัชกาลที่ห้าเหล่านั้นเนี่ยทรงเลือกด้วยพระองค์เองและบางคู่ก็ครองคู่กันอยู่ได้อย่างยาวนานนะครับแม้จะมีการพลัดพรากกันไปในบางคู่บ้างหรือว่าจบลงด้วยการหย่าร้างบ้างก็มีนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับคุณผู้ฟังครับขึ้นชื่อว่าสะใภ้แล้วแล้วก็เราก็จะคุ้นชินคำพูดแบบชาวบ้านทั่วไปแหละครับว่าแม่ผัวลูกสะใภ้นะครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นแม้จะในราชสำนักฝ่ายใน พระโอรสในรัชกาลที่ห้าทั้งหลายในระดับเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเนี่ยก็ไม่ได้หลีกพ้นคำพูดนี้หรอกนะครับเพียงแต่ว่าหลายพระองค์ก็ยังได้ทรงเลือกคู่ครองด้วยพระองค์เองครับแต่ส่วนใหญ่แล้วสะใภ้เจ้าทั้งหลายก็ยังอยู่ในสายตาอยู่ในพระเนตรพระกรรณของเหล่าพระราชมารดาเหล่านั้นทุกพระองค์นั่นแหละครับ เรื่องเหล่านี้ครับเกิดขึ้นในอดีตนานแล้วครับ และในทุกๆราชสกุลนั้นก็ยังสืบเชื้อสายมาจนถึงทุกวันนี้นะครับต้นทางเป็นอย่างไรผมวันนี้ก็เอามาเล่าสู่กันฟังให้คุณผู้ฟังพอจะเห็นภาพเมื่อร้อยกว่าปีก่อนของการเป็นสะใภ้เจ้าได้บ้างนะครับ ขอบพระคุณที่กรุณาติดตามคนติดเล่านะครับ ช่องทางการสื่อสารทั้งหลายเนี่ยผมแนบไว้ในกล่องข้อความด้านใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ขอบพระคุณสำหรับทุกความคิดเห็นข้อมูลและก็ข้อติชมด้วยครับ รูปประกอบเรื่องราวในแต่ละตอน ผมโพสต์ไว้พร้อมคำอธิบายเพิ่มเติมใน Facebook Page คนติดเล่าแล้วนะครับ ตามไปเยี่ยมชมพูดคุยเพิ่มเติมกันได้ครับ ลองไปกดติดตามกันดูนะครับ วันนี้คนติดเล่าลาไปก่อนครับ ผมปิงปอง สวัสดีครับ